เทวสถานสำหรับพระนครหรือโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า มีบทบาทในการประกอบพระราชพิธีสำคัญทั้ง 12 เดือนของพระราชวัง ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีการยกเลิกกรมพิธีพราหมณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ให้พราหมณ์ขึ้นตรงต่อสำนักพระราชวัง ปฏิบัติศาสนกิจและพระราชพิธีสำคัญสำหรับประเทศชาติต่อไป อันได้แก่ พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีตั้งหลักเมือง พระราชพิธีตรียัมปวายตรีปวาย และพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีต้องสืบเชื้อสายทางสายเลือด องค์ความรู้จะถูกถ่ายทอดกันภายในตระกูลพราหมณ์เท่านั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย